โอ๊ย น้องกั้งคอไปเลย โลล่าค่ะโลล่ารู้ไหมว่าทำอะไรอยู่คะเมื่อกี้
สวัสดีครับ
เห็นแล้ว
วันนี้มาปิกนิกข้างนอกครับพวกเรา
โอ้ย
ผมจะคานแล้วนะครับผมจะคานให้ดูครับ
แต่ยังครับ โอ้ ข้างหลังตันชิว ตันชิว โอ้โห ดูท่า ดูท่าสิ โลล่าหา สบายไปนะลูกนะ อ๋ออากาศดี
พี่ก้าทำไมมันถอยหลังนะลูกจะตกเสือแล้วเขาคานขึ้นหน้ากัน
พี่ก็ขา ครึ่งหนึ่งมาอยู่ ข้างนอกไปแล้ว ขาเลยขาไงคะ ขาไงคะ ขาไงคะ ขาไงคะชื่อค่ะ ชื่อค่ะ อ๋อ ข้างหลังข้างหลังทำอะไรกันอยู่ครับ ข้างหลังทำอะไรกันอยู่ครับ ข้างหลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ไปลูก ไป
ไป
เฮ้ย
ฮึบ
โอ้ย
อุ้ย เอาไป
จับยาจับยา
โอ้ยน้ำลาย เต็มเสื้อเลย
โอ้โห ชีวิตมันจะสบายขนาดนี้
อุ้ย
ลูก
อย่าไปถีบหน้าพี่นะลูกอย่าไปถีบหน้าพี่นะลูก
ฮะ
ได้ละ นั่นแหละ นั่นแหละ นวดนะนวด Hey, hello, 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 hello ขาลูกขาขาหนู ย่าลึก ย่า บิงได้ ทำไมทำได้เนี่ย จักรจีอะ โอ้ยอากาศดี
อยากจับก็อยากจับ
อุ้ยอุ้ยทำไมตัวสั่น อะไรกันสั่นเยอะ ฮะ